สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Behind และดากันอีกแล้วนะคะ หลังจาก episode ที่แล้วเราก็พาทุกคนมาล้วงลึก น้องๆแต่ละคนใช้มือถืออะไรกันบ้างก็ feedback ค่อนข้างดีนะคะ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วย วันนี้ก็เลยจะพามาส่องกันอีกหนึ่งมิติ เอ๊ะแล้วคนในออฟฟิศเราใช้แอปอะไรกันบ้าง ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รับเสียงติติงอื้ออึงกันอย่างมากมายว่า น้องออยไปไหนคะ <laughs> แน่นอนค่ะ คลิปนี้เราก็เลย ตัดคุกกี้ทำไม
กำลัง กำลังจะกินของกินก่อน
เออกินคุกกี้นะคะ อ่า น้องออยกินโชว์ด้วยรับคริสต์มาส
อ่ะ
เราใช้แอปอะไรบ้างเป็นแอปในชีวิต
แอปที่ใช้บ่อยก็คือของออยเป็น Lightroom ค่ะเอาไว้แต่งรูปก็คืออันเนี้ยที่รูปที่เอาแบบเอาไปแต่งจริงๆ
อ่า อืม อ่า
จะให้ดูแบบ before after อันนี้คือแต่งแล้ว
โอ้
แล้วพอกดเข้าไป
ย
อะก่อนแต่งฟาด
โอ้โห เขาแต่งรูปเก่งมากนะคะ
เดี๋ยวมีอีกมีอีกของกินเนี่ย
อ่า
โอ้มันไม่น่ากินเลยมันไม่น่ากิน
ไหนไหนเออเออ เออ
มาอ่าน่ากินน่ากินก็ไปหาโหลดนะคะ
อ่า ซึ่ง
Lightroom
ค่ะ ซึ่งก็สามารถไปดูคลิปน้องออยย้อนหลังได้
ใช่ ออยมีคลิปสอนทำ preset แล้วนะคะ
อ่า
อย่าลืมกลับไปหาดูกันค่ะ
ไปดูได้อ่าแล้วแอปแอปแอป
เย่
banking มีใช้ของอะไรบ้างไหมคะ
แม่งกิ้งมีหลายอันค่ะ
อ่า
แต่ว่าใช้บ่อยสุดก็เป็น K PLUS นี่ เพราะว่า K PLUS ดีกับเรามากนะคะ
อืม
เราก็ใช้ทั้งบัตรเครดิต เดบิตกสิกร แล้วก็ผ่อนบ้านกับกสิกรด้วย
โอ
ไอ้แฟน้พันธุ์แท้ค่ะ อย่าลืมปล่อยสินเชื่อให้ออยเยอะๆค่ะ
ถัดมากับน้องเทียนหอมค่ะเป็นไงคะน้องเทียนหอม
สวัสดีค่ะ ก็มีเล่น อาร์ วี ค่ะอาร์
อ่าโอ้นี่นี่
วี อาร์ วี ใช
Mario Kart ก็มีนะ
่
แล้วปกติเป็นคนเติมเกมไหมคะ
เติมบ้าง แต่ไม่ค่อยเติมเอง
อ่า อ่า ไม่ค่อยเติมเองค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเติมเกมเองเนี่ยปกติเติมผ่านช่องทางไหนคะ
ก็ปกติก็จะเติมผ่านเว็บค่ะแล้วแต่เกมใช่
อืม ซึ่ง <laughs> อันนี้พี่บอกเองก็แอป K PLUS นะคะทะแทนก็พอมาดูใช้ก็เป็นสปอนเซอร์ของเราในคลิปนี้ด้วยแต่ทุกคนก็ใช้จริงนะคะในออฟฟิศของเรา
ค่ะใช้จริงค่ะ
ก็สามารถเติมเกมได้ด้วยผ่านแอป
ใช่ค่ะ
K Plus นะคะ อาร์ โอ วี แอล โอ แอล Free Fire อะไรเงี้ยแล้วก็ได้รับโบนัสไป สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดที่เราเติมด้วย thank you น้องเทียน
ใช่
ค่ะ มาต่อกันอีกคนดีกว่านะคะ อุ้ยโอ้น้องนุ้ยน้องนุ้ยน้องนุ้ยคุณนุ้ยค่ะ
ขนมคามือเลย
น้องนุ้ยเลยค่ะของเรานะคะภายใต้ความสวยค่ะอยากทราบว่าในแอปพลิเคชันในมือถือของคุณเนี่ยคุณใช้แอปอะไรเป็นประจำคะ
ปกติใช้โกวาบิเป็นแอปที่มีดีลเรื่องความสวยความงามเยอะที่สุด
ค่ะ น่า
สุดปังทั้งหน้าผมนวด เล็บต่อขนตาคือได้หมด
ซึ่งน้องนุ้ยเนี่ยนอกจากจะเป็นเลขาเฟื่องแล้วเป็นเบื้องหลังความงามนะคะ เป็นเจ้าแม่แห่งความสวยงามจริงเออพี่เฟื่องทำเล็บไหมคะ ซึ่งไม่อยากจะอวดเล็บเลยนะคะแต่ดูเล็บวันนี้ค่ะ โอ้โห กุด
ไปทำเถอะ
ก็มีตัวช่วยสำหรับการสวยแบบมีโปรโมชั่นถูกไหมม่า
ใช่ ใช เพราะว่าเราก็ไม่ต้องเสียราคาเต็ม เราฉลาดเลือกฉลาดใช
อืม อ่ ่าประมาณนั้น
ใช่แล้วก็แบบมันสามารถแบบหาร้านใกล้ๆเราได้ด้วยแบบว่าเราอยู่แถวไหนแนวแนวรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็สามารถเลือกได้แล้วมีดีลเยอะมาก
อืม
มี flash sale ทุกวัน
พี่ก็เป็นลูกค้าอยู่หลายครั้งเหมือนกัน เป็นสตาร์ทอัพคนไทยนะคะ รู้จักด้วยก็สนับสนุนเจ้าของนะคะอ่า thank you น้องหนุน
ได้ค่ะ
ค่ะ ต่อกันค่ะกับน้องที่ได้รับ feedback ดีมากนะคะ จากคลิปนั้น คุณเขียวขจีมณีวัชพืชค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยากแนะนำตัวนี้พี่เฟื่อง
ค่ะตัวไหน
เขาเรียกว่า Shipster Shipster เป็นแอปเทียบราคาของต่างๆ แอปเนี้ยก็จะช่วยเทียบให้ได้
อ๋อแต่เราก็ต้องคำนวณเองถูกป่ะ
ใช่ เราก็จะต้องไปดูปริมาณอะไรของเรา แล้วก็มีแอปกินอะไรต่างๆ วงนงวงในเราเป็นสายกินเนาะพี่เฟื่อง
อ่า อ่าอ่า
เราไปกินอะไรกับเพื่อนอะไรเงี้ยแก๊งเราออกไปกินข้าวกัน
ค่ะ อ่า
เราแบบไปกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วมันจะต้องมีเจ้ามือออกก่อน
อ่าอ่า
แล้วก็เลยต้องมีน้องขุนทองค่ะ
อ่า
คุณผู้ชมค่ะ น้องขุนทองก็เป็นแชทบอททวงเงินนะคะ add น้องเข้ากรุ๊ปไลน์เนี่ยน้องก็จะช่วยทวงเงินหารเงินได้เลยค่ะ น้องสะดวกมาก เก็บเงินดีหารให้บอกได้เลยว่าแบบอยากหารเฉลี่ยทุกคนเท่ากันหารแยกอะไรเงี้ยน้องจัดการให้ได้หมดอัจฉริมากเอาจริง
เออ อืม ยาก
ใครที่เป็น K PLUS อยู่แล้ว โดยเฉพาะออฟฟิศเราที่ทุกคนมี K PLUS เขามีบริการมากมายหลากหลายและขุนทองคนหนึ่งในนั้น เราไม่ต้องมาส่งสลิป เรามีหน้าที่แค่กดโอนจ่ายจบ
อ่า easy มาก
very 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 ค่ะคุณผู้ชม
ๆต่อเนื่องดีกว่า ตัวละครลับของออฟฟิศเรานะคะ น้องพายนะคะ น้องพายเนี่ยก็เป็นเออดีกรีหนุ่มนักเรียนนอกนะคะมือถือใช้แอปอะไรบ้างคะน้อง
ครับผม ก็จะมีพวกแอปแต่งภาพ Snapseed ใช่ใช้งานง่าย Lightroom อะไรพวกนี้ใช่ครับผม
Snapseed อืม เออ อ่าอ่า
อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแอปช้อปปิ้งแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายแฟชั่นมากกว่าครับผมเป็นแนวแฟชั่น
นี่ให้ดูการแต่งตัวนะคะว่าแฟชั่นทุกวัน
ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเป็นรองเท้า
อ๋อ เป็นสายรองเท้า
รองเท้าผมก็จะใช้เป็นแอปนี้ StockX เหมือนเราซื้อขายหุ้น แต่ว่าอันนี้เป็นซื้อขายรองเท้าแทนสมมุติว่าเราสนใจรองเท้ารุ่นนี้ปุ๊บเราก็กดเข้าไปดูได้
อ่า กันอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็จะเด้งขึ้นมานี่ไซส์นี้ราคาตอนนี้เท่าไหร่ในตลาด
เด็กนอกด้วยซื้อของจากต่างประเทศด้วยเวลาโอนเงินไปต่างประเทศนี่ยังไงบ้างคะ
โอนเงินง่ายมากเลยครับ K PLUS
<laughs> อ่า
ง่ายๆเลยครับ ก็เข้าไปที่นี้โอนเงินต่างประเทศทีนี้บางทีเรามีเพื่อนอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ของที่เราสนใจแล้วก็ฝากเขาซื้อเราวิธีเราโอนแล้วก็ง่ายๆเลยเราก็ใช้
อืม
K PLUS โอน
อ่าไหนคะ
ใช่ครับผมเราสามารถโอนไปยังต่างประเทศได้เหมือนโอนภายในประเทศเลยเพียงแค่มีรายละเอียดข้อมูลของเพื่อนเรา
อืม อ่า
สะดวกนะสะดวกเสียตังค์ง่ายขึ้นด้วยครับ
<laughs> พี่ถามหน่อย แล้วค่าธรรมเนียมมันเสียอะไรยังไงไหมพอมันเป็นออนไลน์แบบนี้
<laughs> อ่ะ อ๋อค่าธรรมเนียมเป็นระบบเหมาจ่าย สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
บาท แต่ว่าช่วงเนี้ยมีโปรโมชั่นอยู่เหลือสองร้อยห้าสิบ
อืม
บาทถึงสิ้นปีนี้
อ๋อ ก็คือว่าสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่
นี่คือหมายถึงเน็ตละ เวลาที่โอนไปหนึ่งครั้ง
ใช่ ที่มันสะดวกก็คือมันแปลงค่าเงินให้ด้วยเวลาเราจ่าย
อ่าสะดวกมากค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สัมภาษณ์น้องในออฟฟิศพอหอมปากหอมคอนะคะ มาที่เฟื่องเองบ้างว่าอ้าเฟื่องใช้แอปอะไรบ้างนะคะ ก็ หลักๆ โดยส่วนมาก สอง แอปนี้เราเพิ่งแบบทำ Digital Transformation นะคะ แล้วก็คือมาใช้คุยงานกันใน Slack แทน แล้วก็มาใช้ ClickUp ในการทำแบบ Task Management Project Management อะไรต่างๆ เดี๋ยวถ้าแบบสนใจมีโอกาสอาจจะมารีวิวอีกทีนะคะ ก็เลยเป็นแอปที่แบบอยู่หน้าแรก ถัดมาก็คือการแบบดู Calendar ว่าชีวิตประจำวันแต่ละวันคือแบบเราทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยเฟื่องก็จะใช้เป็นแบบ Google Calendar นะคะ มีน้องช่วยยิงปฏิทินให้เอ่อ Spotify ไว้ฟัง podcast ระหว่างทาง แล้วก็ Business Suite อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือไว้สำหรับแบบดูเรื่องราวในเพจของเราในการ manage page เมื่อก่อนมันคือ page manager แต่เฟื่องก็จะเข้าบ่อยว่า โอเคยอดเราเป็นยังไงบ้างนะนู่นนี่อะไรอย่างนี้นะคะ แอปหนึ่งก็คือ K Plus ด้วย kbank สนับสนุนเราด้วยในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดทุกคนคือใช้ฟีเจอร์ต่างๆของ K Plus อย่างแท้จริง คือมันกลายเป็นเหมือนกับแบบซูเปอร์แอปประมาณหนึ่งแล้วอะที่ทำได้ทุกๆอย่างเลยนะคะ K Plus Market Shopping ของในนี้ได้ เอาคะแนน K Point ไปแลกอะไรเงี้ย ซึ่งเฟื่องก็เคยทำบ่อยได้หม้อทอดไร้น้ำมันมาหนึ่ง ได้เออเครื่องดูดฝุ่นมาหนึ่ง สแกนจ่าย Cashless Society ก็ทำเป็นประจำ ก็สะดวกดีนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนบางแอปเนี่ยก็ไม่เคยรีวิวออกสื่อนะคะ แต่ว่าเป็นแอปที่ใช้กันในออฟฟิศแล้วใช้ดีบอกต่อจริงๆ ก็ลองไปดาวน์โหลดกันต่อได้ดาวน์โหลดฟรี แล้วก็ถ้าอยากจะรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับแอปไหนอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดเผยกันต่อไปใน Behind และดา อี พี ถัดไปนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับออฟฟิศเรา ก็ลองคอมเมนต์มาได้มีโอกาสก็จะมาเล่าสู่กันฟังอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับชาวลดาของเราไปเรื่อยๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับเลขเทคโนโลยี โลกเทคโนโลยีถูกแล้ว โลกเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ